ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ Music Shop นะครับสำหรับท่านที่มีแอมป์ขยายอยู่แล้ว มีตู้ลำโพงอยู่แล้ว อยากเพิ่มคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ปรีแอมป์นะครับรุ่น AV 3335 แบรนด์ SOUNDMILAN ก่อนหน้านี้เขาเคยมีรหัส AV 3324 นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนรหัสมาแล้วนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เป็น AV 3335 ได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ คุณภาพเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงสุดยอดนะครับ มีคู่มือการใช้งานมาให้หนึ่งเล่มนะครับ การแพ็กเกจนะครับก็แน่นหนาตามสเต็ปของแบรนด์ SOUNDMILAN นะครับ ก็ท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้และทำการต่อนะครับ หรือว่าสนใจสั่งซื้อก็สามารถติดต่อผมกันเข้ามาได้ ตัวนี้เป็นปรีแอมป์นะครับ ใช้กับเครื่องเสียงกลางแจ้งได้นะครับ หรือว่าแอมป์ขยายบ้านทั่วไปนะครับ ตู้ลำโพงบลูทูธต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ มี 2 ช่องเสียบไมค์ มีฟังก์ชันบลูทูธ มี USB SD card นะครับ แล้วก็ไมค์นี่เขาจะมี volume 1 volume 2นะครับ ปรับแยกอิสระใช้ได้ทั้งไมค์สายและไมค์ลอย ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ แล้วก็พวก delay echo ต่างๆนะครับ ปรับได้นะครับ balance นะครับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ volume master ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พวก music ต่างๆ ปรับความละเอียดก็สามารถปรับได้เยอะมากเห็นไหมฮะ ทุ้มกลางแหลมอะไรได้หมดเลยนะครับ volume music อยู่ตรงนี้ ปุ่มสลับลาย 2 ปุ่มนะครับ ก็กดจมจะเป็น MP3 บลูทูธกดเด้งขึ้นมาจะเป็นช่องสัญญาณเข้า DVD และ AUX นะครับ เราสามารถกดสลับได้ที่ตรงนี้อีกนะฮะ DVD AUX นะครับ ปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ อยู่ด้านบนนะครับ ริมสุดนะครับระหว่างบลูทูธกับ MP3 เลื่อนเพลงเดินหน้าเลื่อนเพลงถอยหลังนะครับ หยุดเล่นเพลงชั่วคราว ตัวนี้ใส่ rack ได้เลยนะครับ มีช่องจับยึด rack ให้มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้ทันที volume ด้านหลัง 3 ปุ่มนะครับ จะเป็นสำหรับปรับเสียงเบสนะครับ ความนุ่มลึกของเบส 2 อันนี้ลำโพงซ้ายขวา อันนี้จะเป็นเร่งเบานะครับ เสียงเบสเสียง sub ก็คือ ถ้าเราต่อสัญญาณออกจากช่องนี้มันจะเป็น sub ล้วนนะครับเนี่ยคู่นี้ก็ได้ คู่นี้ก็ได้แล้วแต่สายสัญญาณของเรา ถ้าเสียงกลางนะครับ ก็สามารถต่อได้ทั้งหมดนี่3ช่องเลยนะครับ มีแบบ jack phone RCA 2 ช่องนี่เอา 1เอา 2แล้วก็แบบ jack phone นะครับ แล้วก็ช่องสัญญาณเข้าอันนี้ช่องสัญญาณออกนะครับไปเข้าเสียงกลาง อันนี้ช่องสัญญาณเข้านะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด DVD 1 AUX 1นะครับ แล้วก็ Record นี่ก็คือช่องสัญญาณต่อเข้าเครื่องบันทึกเสียงอะไรต่างๆ หรือว่าจะ Input ช่องนี้ก็ได้เป็น jack phone นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับตัววิธีการต่อใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังกันเลยครับ ท่านใดที่ซื้อกับผมวันนี้ราคาตัวเนี้ยตัวปรับแต่งเสียงเนี่ยฮะ1,790 บาท ผมจะแถมสายสัญญาณให้ลูกค้า 1 เส้นนะครับ เอาไปต่อใช้งานได้เลย เป็นสาย RCA ทองแดงแท้นะครับอย่างดีนะครับ ไม่มีกอกแกกแน่นอนนะครับ ก็จะเป็น RCA 22 แบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้า นะครับจะต่อนะครับ ก็เสียบเข้าเอา1เอา2ได้เลย มันจะเป็นเสียงรวมเบสกลางแหลมเลยนะครับ ถ้าเสียบสัญญาณออกจากคู่นี้มันจะเป็น sub bass อย่างเดียวนะครับ กรณีที่ลูกค้ามีแอมป์ขยาย 2 ตัวสามารถต่อเป็นเบสออกไปได้นะครับ ที่ชุดนี้นะครับเขาจะตีเป็นตารางให้เราเนี่ยคือช่อง sub bass อันนี้คือช่องเสียงกลางต่อ power เสียงกลางนะครับ โซนนี้คือช่องสัญญาณเข้าดูง่ายๆนะครับ แนะนำกันแบบเข้าใจแบบลึกซึ้งนะครับ พูดภาษาแบบบ้านๆเลยนะครับ ผมจะต่อเข้าที่เอา2นะครับ หลังจากนั้นสัญญาณได้สัญญาณออกมาแล้วนะครับ เราจะมาเสียบต่อเข้าที่ช่อง DVD หรือ AUX ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกสลับโหมดที่ด้านหน้าแอมป์ของเรานะครับที่มีอยู่ ผมจะใช้เป็นช่อง DVD นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับก็ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นวิธีการต่อสายเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าจากที่เราต่อสายกันเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กไฟเปิดสวิตช์นะครับไฟสีฟ้า standby แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับไฟ step ตรงนี้แสดงสีแดง 2 จุดก็คือ standby ลำโพงซ้ายฝาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขาดแต่ว่าเสียงเพลงนะครับ ที่จะมาเข้าที่ตัว pre เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ หรือว่าจะใช้สายก็ได้นะครับ กรณีลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ หลายท่านติดปัญหาตรงนี้มากเลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธไม่เป็นเดี๋ยวดูกันช้าๆชัดๆนะครับ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธปุ่มแรกเห็นไหมฮะเขาจะเขียนว่า MP3 BT BT คือบลูทูธนะครับ ถ้ากดเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในโหมด DVD AUX คือช่องสัญญาณเข้าด้านหลัง เราจะไม่ใช้ เราจะเชื่อมต่อบลูทูธเราต้องกดปุ่มนี้ลงไปนะครับ หลังจากที่กดปุ่มนี้ลงไปนะครับ เร่งเสียงไว้สักหน่อยนะครับ แอมป์ขยายของเราก็สำคัญนะครับ ตอนนี้แอมป์ขยายของเรามันอยู่ในโหมดบลูทูธเราจะไม่ใช้โหมดนี้ เราจะสลับลายเป็นช่อง DVD ที่เราไปเสียบเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับ เด้งขึ้นมานะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันลูกค้าก็ไปดูเอาว่าสลับลายเสียบช่องไหน ทำให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาว่า DVD แล้วนะครับ เราก็เร่งเสียงไว้สักประมาณ 50% กดปุ่มโหมดนะครับ เสียงประมาณนี้คือตัว pre เขาอยู่ในโหมดบลูทูธแล้วนะครับ เราก็ไปที่โทรศัพท์มือถือเราเลยนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่บลูทูธ นะครับ รอสักครู่นะครับ ชื่อบลูทูธของ Preamp รุ่นนี้นะครับ AV 3353นะครับ ชื่อนะครับบลูทูธ LY นะครับ ติ๊กจับคู่ นะครับ รอครู่เดียวจะมีเสียงแบบนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่เพลงได้เลยนะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับ ระบบเสียงนะครับผม ในส่วนของแอมป์ขยายนะครับ ผมแนะนำ control ไว้สักประมาณ 50% ทุกปุ่มนะเนี่ยเห็นไหม นี่ EQ ก็ปรับตามแบบที่ชอบได้นะครับเนี่ยปรับตายตัวไว้เลยนะครับ เสียงที่โทรศัพท์มือถือนะครับเร่งให้สุดนะครับ master นะครับปรับไว้ 50% นี่ 50% ทุกอันนะครับ เพื่อที่จะ ดูคุณภาพเสียงก่อนนะครับ ว่าพอดีต่อการใช้งานหรือยัง ถ้ายังไม่พอดี เราสามารถปรับเสียงแหลมได้เนี่ย เสียงแหลมก็ปรับเพิ่มได้ เสียงกลางก็ปรับเพิ่มได้ เบส mid bass นะครับ แล้วก็เบส loudness ก็ได้
กลิ่นหอมของเธอเย้ายวน ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจเมื่อเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามา อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
ไฟ step สวยงามมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ปรับแต่งตามแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยนะครับ master นี่เวลาเราเร่งไว้ 50% ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ หรือว่าแอมป์ขยายของท่านใดวัตต์น้อยๆ เราสามารถเร่งเพิ่มขึ้นไปได้ เพื่อที่จะให้คุณภาพเสียงนะครับ ออกไปได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะคุณภาพเสียงออกมาดีที่สุดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ volume เร่งเบาเราจะใช้เป็นตัวนี้นี่ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ตัวแรกนี่คือ volume เร่งเบาเลยนะครับ
อยู่กับใคร
บางท่านเข้าใจผิดมาเร่งเบาอันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเร่งเบาเนี่ยไมค์นะครับที่ใช้ไมค์นะครับ มันก็จะเบาลงไปด้วย master คือขาออกทั้งหมดเราต้องปรับไว้สักประมาณ 50-60% ประมาณนี้
กลิ่นหอมของเธอเย้ายวน ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจเมื่อเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
ก็ประมาณนี้สำหรับคุณภาพเสียงเพลงนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบการร้องคาราโอเกะตัวนี้เขาก็ยังตอบโจทย์ในเรื่องของการร้องคาราโอเกะด้วยนะครับ เพราะว่าคุณภาพเสียงไมค์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ เช็ค 1 2โอ้โห เสียงก้องกังวานดีมากนะครับ หรือว่าเราจะพูดประชาสัมพันธ์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Echo ใช้เสียงธรรมดาแบบนี้นะครับ เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเช็ค 1 2 3 เช็ค 1 2 3 4 ทดสอบทดสอบ
บอกกันวันนี้
ท่านใดที่ชอบร้องคาราโอเกะนะครับ ก็แนะนำนะครับ ปรับโซน Echo นะครับ ไว้สักประมาณ 50% นะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องถึง 50% เนาะประมาณ 9 โมงนี้ก็โอเคแล้วล่ะ เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเช็ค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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 สองช่องสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งไมค์สายและไมค์ลอย เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบเช็ค 1 2 3 เห็นไหมผมเร่งไว้ประมาณ 10 โมงเองนะครับ ไม่ถึง 50%เนี่ย ประมาณเนี้ยคุณภาพเสียงไมค์ก็ออกมาแล้ว ถ้าท่านใดที่ต้องการคุณภาพเสียงไมค์แบบโดดเด่นเลย เราสามารถปรับเร่งขึ้นไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวนี้ราคา 1,790 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อช่อง sub ให้ลูกค้าดูหน่อยบางท่านสงสัยนะครับว่า sub มันหน้าตาเป็นไง หน้าตาไม่ใช่หน้าตาดิเพราะว่ามันมองไม่เห็น มันเป็นคุณภาพเสียงนะครับที่ออกเฉพาะ sub เบสนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังกัน พอเราเสียบช่อง sub เราจะต้องมาทำการปรับเสียงทุ้มนะครับ ปรับความนุ่มลึกของเบสนะครับที่ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะลองปรับนะฮะ เห็นไหมฮะมันจะออกแต่แบบเสียงดึบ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 นะครับ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าตอบโจทย์กลางแจ้งนี้เล่นได้สบาย คุณภาพเสียงดี มันสามารถปรับนุ่มลึกได้นี่
เห็นแล้วมีพลัง
ให้ปนกลางก็ได้นะครับ
หวั่นไหว
หรือจะเอาแต่ sub ล้วนก็บิดบิดสุดเลย2 volume นี้ก็คือลำโพงซ้ายฝานั่นเองนะครับ
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
เนี่ยประมาณนี้
ลาลับ
อันนี้ก็คือจะไม่มีกลางปนมันจะเป็นเบสโดยเฉพาะ อันนี้ก็เร่งเบา ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำประมาณนี้เลยตัวช่วยดีๆสำหรับเครื่องเสียงบ้านคุณนะครับ 1,790 บาท แถมฟรีสายสัญญาณให้ 1 เส้น ท่านใดสนใจโทร 083 442 9256 ทุกท่านได้ของตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
และจะไม่เข้าไปทำให้
มาทดสอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสนใจสั่งเลย สวัสดีครับ
ไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าที่อยู่กับใคร จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ที่จะคบซ้อน กลิ่นหอมของเธอเย้ายวน ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว ดูว่าผ่านมา